ั <iyorsun? S 2> <poker> ไหนอยู <gray ophone> ่ไงอะไรดาแล้วกดยัไงเดียวเดียวดูไกนต้องมีกลาบมาอมกแล้วเหรอคะมี่งใส่กูมีอไ่ไได้เลยคอะ่างที่าีที่ส์อวไรให้ผมเขาจะไปด้วย อันนี้เป็นคนใส่ก็ขาไม่ดีก็ขาขาตูข้าตุณนะคะงกองเทียบเลยแม่